ตีอ้วกเหรอแม่
โอ้โหพระธาตุไกลด้วยเนาะ
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย พระธาตุเลย เอาพระธาตุแล้วของวัดอะไร ของวัดอะไร ไม่รู้
นะคะหลงขา อ้าว เราจะห่มผ้า
ความยาวพอเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวห่ม
ผ้าอยู่นี่หมดแหละ
โอ้คนที่หิ้วมานี่ขอให้ร่ำรวยสุขกายสุขใจ สาธุหนักมากุศลแรง อยากจะช่วยแล้วกลัวไม่อยากแย่ง ก็เลยให้ถือ
นี่แสดงว่าต้นโพมาจากอินเดียเนี่ยสามสี
ฮะ
ดูต้นโพกับต้นมะขาม
เจ็ดสี
เหลืองข้างบนนะ แล้วก็เนี่ยออก นี่ออกน้ำตาล
สีเหลือง ปัดถือปัดถือ ไหนลองไปพูดสีแดง ปัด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 อยู่ที่ปัด ลูกปัด
อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวเขาก็ส่ง มือใหม่ ถือกำมากำอะไร กำอะไร
<laughs>
ใหญ่ที่สุดแล้ว ใช่ใช่ใช่
เอ้ารีบถอยไป เดี๋ยวจะแห่เข้าไปถอยหลังไปถอยหลังไป ถอยหลังไปดึง
ยาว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 
มีเข็มขัดไหมเตรียมเข็มขัดด้วย เข็มขัดเทินหัวเทินหัวถอยไปถอยไปถอยไป
ถอยหลังไปดึงไปดึงไป
จับผิดแล้ว
ดึงไปดึงไปไป
เดี๋ยวเทินหัวก่อน
ไป
เดี๋ยว
เส้นเดียว
เพราะว่าผ้าแดงทำท่าจะไม่ครบ เดี๋ยว
ท้องไหน
นี่ไงท้อง ท้อง
ท้องไหน
ต่อเรียก
นี่ ท้องมา
ผ้าเหลืองอยู่ไหน
มานี่ มานี่ มานี่
ต่อเลยไปที่ต่อเอาผ้าต่อสามอัน
ท้อง
ผ้าแดง อย่าให้ลงดินอย่าให้ลงดิน เอาผ้าเหลืองต่อจากผ้าแดงเอาผ้าต่อ
จับปลาเดียวปลาเดียวต่อ
มีน้ำส้มมีแล้ว
ไปผูกทางนู้น ผูกกับทางนี้นี่ผูกทางนี้พบกันข้ามไม่พอ
ต่อสีกันแล้ว เป็นหนึ่งเดียวแล้ว
ไอ้ผูกผูกไปผูกไปผูกเลย
แล้วมีเข็มกัดเหลืออีกไหม
มีเข็มขัดไหม
ไม่พอแล้วครับอาจารย์เหลือ3ตัวเองเดี๋ยวติดไม่พอ
Ready go.
พร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยว งานนี้เราจะแห่ผ้าไปห่ม พระธาตุ ลักษณะองค์นี้เหมือนพระธาตุพนมจำลองแบบลงมาเตี้ยโยมแต่ว่าสวยของเก่าโบราณหลักร้อยปี และกำลังเอ็น อีก100-200 ปีคงจะ ลง โขงแน่นอน เราไม่ได้มาเห็นสถานที่เก่าๆตอนนี้ที่เราอยู่เป็นโบสถ์เก่า เก่ากว่าเมื่อวานเยอะโยม ที่นี่น่าจะหลักพันปี เดี๋ยวเราจะ เดินไปสักหน่อยใครโหเป็นมั่ง เราจะเฮเข้าไปโห
เป็น โอ้โหละ
โหสามลา
โอ้ยโอ้
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวโหเลย
อ่ะเดี๋ยวกันช่วยกัน
หนึ่งสองสามเอาเลย
เอา ยัง
เอาโหเลย
โอ้
เดี๋ยวเหลือกัน มาแบ่งครึ่งกันตรงนี้โอเคอ่ะมา ได้แค่ไหน มีวิธีแก้เดี๋ยวมีวิธีแก้อาตมามีวิธีแก้ พร้อมยัง เดี๋ยวไม่เอาทำงี้ปล่อยแค่นี้ที่เหลือนะเอาอันเนี้ยมัดอยู่นี่ทำงี้ไปเลย มัดเอวมัดเอวเหมือนผ้าขาวม้า ลากไปเลยลากไปเลย เอาผู้ชายขึ้นที
โอ้ย
ทำเป็นผ้าขาวม้าน่ะ ผูกเป็นผ้าขาวม้า ถ้าอยู่ได้แล้วจัดตรงกลางคนจะได้มองเห็น
เรียบร้อยแล้ว
อิติปิโสส่งแรงใจเร็ว
วิชาจารณสัมปันโน
เนี่ย พอพันปุ๊บเทวดาดีใจ
โยนอะไรไปรู้ปะ เปล่า ลูกอะไรไม่รู้กลมๆ
อาจารย์ลูกเอาผ้ามาจากนี้ผูกที่นี่ผูกต้นโพ อาจารย์ผูกต้นโพนี่ ใครว่างเดินกลับก่อนเลยไป
ใครว่างกลับก่อน
เราต้องเดินอีกไกล ใครว่างก่อนกลับก่อนเดี๋ยวผูกต้นโพ ที่เหลือผู้ชายเขาดูแลไปเรามา
เอาท้องไป
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมาแล้วค่ะ ผู้ชายมาแล้ว
เพชรดูเลยทอง
ไม่ต้องเป็นใจ ได้โปรด
ไม่พออาจารย์
มีต่อได้ค่ะต่อได้ เอาผืนสั้นต่อได้
มีผ้าต่อค่ะ
รีบเดินไปเลยเดี๋ยวจะมืดก่อนแล้วต้องเดินอีกนาน
ไม่ต่อไหมคะ
ทั้งเงินทั้งทองทั้งแดง
ไม่ใช่นี่มะขามนี่ดูมะขามต้มเลือดนี่
อ๋อมะขามมาอยู่กับต้น
นี่ไง มะขามต้มเลือดดูเลย
แล้วนี่นะ
กี่สิบปีอ่ะ เนี่ยกี่ปีอ่ะไอ้บ่ามะขามดูใบ
บนยอดนี่ก่อน บนยอดเนี่ยเห็นปะ
อ้าวก็มะขามอยู่กับต้นโพไง
เนี่ยดูยอดนี่สิยอดเนี่ยมีดอกอะไร
หน้าเกง
ใช่ใบตัดผมใบของใบโพย
หลายร้อยปี
ดูดิใบตัด
หลายร้อยปี
ต้นมะขามอีกกี่ปีต้นนี้ลาย
เห็นไหมล่ะที่เป็นเสาเหมือนคูเมือง
แสดงว่าขุดลงไปก็เจอเมืองโบราณนะ เจอโบราณ มันทับถมกันมานะ
ไม่เป็นไรเนี่ยรายการ ได้เลยได้เราแบ่งกันไม่เป็นไรมาด้วยกัน ใครไม่มีก็มีก็แบ่งกันไปอ่ะ ไป พี่มาอาจารย์ อาจารย์มา
อาจารย์อยู่นั่นนะ
อาจารย์มาปัดมาลูกปั๊ม
อ้าวน้ำของเธอ ไปพบต้นโพด้วยนะ
อาจารย์
ต้นโพด้วยจะหมดแล้ว
เอาคุณแม่เหลือให้พี่หลงหน่อย
วันทามิเส
ต้องสวดเร็วๆ
วันที่เสมา
สวดเร็วๆไปเลย
เดี๋ยวเกาะเรา เอาเลยครับอธิษฐาน
วัน วันยาติยังสัพพะสัพพทาเน ปฏิกาสาลีริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสักลังสัทธา ข้าพเจ้าและพวกพ้องและครอบครัวทุกครอบครัวที่ได้มานมัสการพระสารีริกธาตุนี้ จะเทพดาที่สิงสถิตและรักษาพระสารีริกธาตุนี้เป็นแก้วเกาะเป็นแก้วคุ้มครอง ปกป้องคุ้มครองครอบครัวของข้าพเจ้าทุกๆคน ที่ได้มากราบนมัสการพระสารีริกธาตุนี้ คำว่ายากจนคำว่าไม่มี อย่าได้เกิดแก่ครอบครัวทุกๆครอบครัวด้วยเถิด สิ่งใดเคยล่วงเกิน ก็ขอขมา เอาโหสิ อย่าได้ถือโทษ สาธุ ที่5 ชาติพวกเราเคยมาตรงนี้เรากลับมาอีกมาสักการะ
หลายร้อย
ก็ดูอยู่แค่กี่คนเองอะเนี่ย
ไปอยู่ไม่
อยู่กี่คนเองเนี่ย
ใครไม่มาแล้วมาได้ทุกคนด้วย ได้เนี่ยกลายเป็นกี่ไม่กี่คนนะตรงนี้ของเราขอขมาเรา
หรือว่าไปส่งนั่นด้วยลูกส่งแล้วเสร็จแล้วไปส่งต้นโพด้วยนะ มาแม่ถือ
เพราะว่าท่องช้าแล้วจะท่อง
ถ้าท่องเร็วๆมันจะไปได้ ถ้าท่องช้ามันจะสะดุด
วันทาพระธาตุมันทำไม่
ไม่มันมีสั้นๆนะพี่วันทานี้
สวดทุกวันจะสิงสถิตอยู่ณที่นี้จะสิงสถิตอยู่รอบขอบจักรวาล